กราบสวัสดีนักลงทุนนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ 3 เดือนมีนาคมนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ID มาได้เลย VT Market กับโปรโมชั่นใหม่โบรกเกอร์ดีๆจากออสเตรเลียนะครับใครสนใจรายละเอียดอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ Forex for You เทรดดีมีรางวัล ใครสนใจนะครับรายละเอียดอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างมูลค่ารางวัลรวมกว่า 50,000 US ดอลลาร์เลยนะครับ XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีนะครับ30 US ดอลลาร์และใครที่ฝากเงินเนี่ยโบนัสสูงสุด 100% เลยนะครับ500 US ดอลลาร์ใครสนใจก็ขอเรียนเชิญครับ สวัสดีนักลงทุนครับสรุปข่าวเศรษฐกิจกับกระผมครูเปานะครับทุกท่านข่าววันนี้เราจะพานักลงทุนไปดูข่าวของธนาคารกลางสหรัฐกันก่อนครับ เฟดขึ้นดอกเบี้ยแน่นอนเดือนนี้พาเวลชี้ยังเร็วเกินไปที่จะประเมินผลสงครามยูเครนเฟดมาตามนัดขึ้นดอกเบี้ยสกัดเงินเฟ้อแน่ในเดือนมีนาคมนี้ขณะที่สงครามยูเครนอยู่ระหว่างการประเมินผลกระทบยังเร็วเกินไปที่จะประเมินในตอนนี้นายเจอโรม พาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐกล่าวว่านับเป็นช่วงจังหวะที่เหมาะสมในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเฟดในการประชุมเดือนนี้ท่ามกลางเงินเฟ้อที่มีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเศรษฐกิจขยายตัวและตลาดแรงงานก็ตึงตัวส่วนผลกระทบจากสงครามในยูเครนและมาตรการแซงชั่นของตะวันตกนั้นยังเร็วเกินไปในการประเมินว่าจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อเศรษฐกิจสหรัฐมากน้อยแค่ไหนแต่จะติดตามอย่างใกล้ชิดถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น หากเฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนนี้จะเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2018 ในขณะที่สงครามยูเครนทำให้ชาติตะวันตกแซงชั่นรัสเซียและก็คุกคามเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้นจากห่วงโซ่อุปทานแล้วก็ราคาพลังงานที่ทะยานขึ้นนายพาเวลกล่าวว่าสั้นๆนะครับผมเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยยังไม่ได้รับผลกระทบจากการรุกรานของยูเครนในรัสเซียแต่หากสงครามยังดำเนินต่อไปการแซงชั่นมากขึ้นเหตุการณ์ที่จะตามมายังมีความไม่แน่นอนอยู่มาก ในช่วงที่เกิดความตรึงเครียดเฟดเนี่ยนะครับไม่ต้องการสร้างความไม่แน่นอนให้กับตลาดแต่เมื่อเงินเฟ้อเพิ่มสูงกว่าเป้าหมายที่ 2% และวิกฤตยูเครนยังกระตุ้นให้เงินเฟ้อสูงขึ้นเฟดอาจรู้สึกว่าเขากำลังเผชิญกับแรงกดดันที่จะต้องเพิ่มอัตราดอกเบี้ย ในเดือนมกราคมนะครับเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยเพิ่มขึ้น 6.1% แล้วก็เงินเฟ้อพื้นฐานเมื่อหักหมวดอาหารและพลังงานก็จะเพิ่มขึ้น 5.2% ใกล้แต่ระดับสูงสุดในรอบเกือบ 40 ปี สื่อเผยถ้อยแถลงของพาเวลยันเฟดเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยเดือนนี้แม้มีวิกฤตยูเครนสำนักข่าวหลายสำนักได้ทำการเผยแพร่ล่วงหน้าสำหรับร่างแถลงที่นายเจอโรม พาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐเตรียมกล่าวแถลงต่อกรรมการบริการการเงินประจำสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐนะครับอันนี้เป็นข่าวในคืนที่ผ่านมาครับนักทุนคือจากภาพรวมแล้วเนี่ยยังไงก็ตามครับการขึ้นอัตราดอกเบี้ย ในเดือนนี้จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่ตลาดก็ไม่ได้มีการขานรับเชิงลบแต่อย่างใด เพราะว่าเฟดเริ่มเห็นสัญญาณความไม่แน่นอนจากปัจจัยภายนอกก็อาจจะทำให้เขาขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพียงแค่ 0.25% เท่านั้นถ้าก็เป็นอย่างนี้จริงๆแล้วก็หลายๆคนก็จะถามต่อว่าแล้วผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับราคาทองคำจะเป็นอย่างไรบ้างครับคุณ อย่างที่กระผมได้เรียนแจ้งไปในช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ ถ้าเกิดว่ามีการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25% จริงๆ นั่นแปลว่ามันคือตัวเลขที่คนเขารับรู้กันไปทั้งหมดแล้ว ก็อาจจะไม่ได้มีผลลบอะไรกับราคาทองคำมากมายเท่าไหร่ นี่คือทั้งหมดครับที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังในช่วงเย็นวันนี้ สวัสดีครับ